สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องพรรคเพื่อไทยทุกท่าน พี่น้องที่มีชีวิตมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมา พี่น้องที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน ดิฉันต้องขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้นำพรรคในอดีต ผู้บริหารพรรคในชุดปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสส พี่น้องสตาฟ พี่น้องประชาชนที่ยังเชื่อมั่นในพรรคเพื่อไทยค่ะ ทุกกำลังใจทุกการทำงาน ทุกความทุ่มเทของทุกๆคน ทุกความพยายาม ความอดทนทำให้พรรคเพื่อไทยยังอยู่ถึงทุกวันนี้ค่ะ ภารกิจต่อไปของเราค่ะ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงพรรคครั้งใหญ่ เปลี่ยนแปลงอย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองพี่น้องประชาชนให้รวดเร็วขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือขอความร่วมมือหรือส่งเสริมพี่น้องในพรรคให้มีความพร้อมในการรับใช้พี่น้องประชาชนมากขึ้น เรากำลังจะเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนจากข้างใน เปลี่ยนจากฐานรากของเราเลย เราจะรับคนใหม่ๆเข้ามาทำงานกับเรา เพิ่มองค์ความรู้ต่างๆ เพื่อทำให้พรรคของเรามีศักยภาพในการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ เรากำลังดำเนินการอยู่ แล้วก็คิดว่าพี่น้องประชาชนจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของพรรคเพื่อไทยในเร็วๆนี้แน่นอนค่ะ ครั้งนี้ค่ะที่ดิฉันพูดถึงการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันจะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เปลี่ยนเพื่ออะไร เปลี่ยนเพื่อให้พรรคเพื่อไทย ยังคงอยู่กับประเทศไทยตลอดไปค่ะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนหัวหน้าพรรคไปอีกกี่คน และบริบทของ ประเทศในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน พรรคเพื่อไทยก็จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับประเทศไทยได้เสมอค่ะ ในวันนี้ดิฉัน ขอชื่นชมและให้กำลังใจ ท่านนายกรัฐมนตรีของเราที่มาสร้างความเชื่อมั่นให้ทุกคนในพรรค มาให้กำลังใจ ทั้งที่ตัวท่านเองก็ได้แบกรับภาระอันหนักหน่วงนี้ไว้ทั้งประเทศความคาดหวังชีวิตปากท้องของพี่น้องประชาชน ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ท่านนายกรัฐมนตรีอีกครั้งค่ะ เราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศอย่างมากมายมาตลอด ตั้งแต่สมัยของไทยรักไทยจุดเริ่มต้นของเรา บางคนบอกนะคะว่าเราเป็น พรรคอนุรักษ์นิยมใหม่ ที่จะเน้นการคงไว้ ซึ่ง สิ่งเดิม ดิฉันขอยืนยันนะคะว่าเราไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะ DNA ของเราคือการเปลี่ยนแปลง ทุกครั้งที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล เราสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยทุกครั้งค่ะ ในสมัยของพรรคไทยรักไทยเอง เราก็มีในเรื่องของการสร้างหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า 30 บาทรักษาทุกโรค ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตพี่น้องคนไทยอย่างแท้จริง จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกระจายอำนาจทุน หรือเป็นการทำเรื่องของกองทุนหมู่บ้าน ใส่เงินลงไปใน 80,000 หมู่บ้าน ผ่านกองทุนหมู่บ้านให้พี่น้องประชาชน มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน และพี่น้องที่มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนในสมัยนั้น ก็ได้มีโอกาสมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลายนโยบายมากมายที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ในปัจจุบันนี้เองนโยบายของเราก็ล้วนที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายดิจิ t a ลวอลเล็ตคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ ทุกอำเภอของประเทศจะถูกมีเงินอัดฉีดเข้าไป และเมื่อมีเงินมากกว่า 5 แสนล้านบาท อัดฉีดลงไป จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนได้รับประโยชน์ค่ะ หรือว่าจะเป็นนโยบาย 1 ครอบครัว 1 ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเป็นการ reskill upskill คนทั้งประเทศ และนี่คือการทำอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกค่ะ เราจะยกระดับรายได้ของพี่น้องประชาชน เพื่อต้องการให้เขามีรายได้ที่พ้นขีดของความยากจนค่ะ การทำเช่นนี้เราจะพัฒนาไปถึงอุตสาหกรรมของซอฟต์พาวเวอร์ด้วย และนี่ก็คือการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นรูปธรรมครั้งแรกของประเทศไทยเราค่ะ พรรคไทยรักไทยค่ะ ได้ส่งต่อ DNA ของการเปลี่ยนแปลงปรับตัวมาสู่พรรคเพื่อไทยของเรา เราคือพรรคที่ปฏิรูปที่ทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้ด้วยนโยบายดีๆค่ะ โดยที่เรามีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ หลังจากวันนี้นะคะ เรื่องของงบประมาณที่ได้ผ่านไปแล้วนะคะ ก็ดิฉันเชื่อมั่นค่ะ ว่ารัฐบาลเศรษฐาที่วิ่งเร็วอยู่แล้วก็จะวิ่งเร็วต่อไป อะไรที่ติดขัดในเรื่องของงบประมาณก็จะผ่านฉลุยได้อย่างแน่นอน นโยบายที่ท่านรอจะเห็นก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ และแน่นอนนะคะ ต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ เราจะมีการสรุปผลงานของรัฐบาลค่ะ ว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่ไม่ต้องรอ 10 เดือนเป็นยังไง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อไทยคือคำตอบ พาคนไทยหลุดพ้นจากความยากจน เพื่อไทยมีคำตอบ